มีไผอยู่เอ้ย มีข้างว่า ปาก
เดินสิซัก
พี่น้องมื้อนี้ที่พาพี่น้องมาแล่นว่าวเด้อครับเด้อว่าวธนูเก่าบ้านเฮาล่ะครับ
มีไผอยู่เอ้ยพวกนั้นก็มาเรียนใหม่ได้ยังเหมือนเรา แม่นบ่
เออ
มีไผอยู่เอ้ยทั้งหมดนี้ ปากมืดขึ้น มีข้างว่า ปากวุ้น
เดินสิซัก
เป็นหยัง ใส่หางเดี๋ยว
นี่นั่นนั่น
ใส่หางเหลียวบ่เป็นหยัง ว่ามันทวงมาเดี๋ยว
ช่วงหัวแล้วนะจับเข้านะ
บ่ลงเลย ทวงมาเดี๋ยวว่ามันบ่มี
เอาช่วยช่วย
เออว่ามันบ่มีหาง
ไปน้ำ
ใช่แล้วว่าวคือบ่เห็นวาวโอ้โหเนี่ยโอ้กำลังหล่องลอยให้อากาศ
กินลมดูเด่น
กินแล้ว มันคันบ่ใส่หางหนูโอ้ยมันงามคือหยังนี่มัน
ลูกบาด
ลอยอยู่คือแมงปอนั่นตัว เบิ่งแมงปอเห็นบ่แมงปอมันบินจังได๋นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับทีมงานครับ โอ้ทีมงานครับสองดวงครับวันนี้ขึ้นสองดวงครับ เสียกรามงัวได้
โอ้ยมันหนักเสียกคือวาวหน่อย เอามาไหม หน่อยเอามาให้ เอา เฮ็ดไป
มีทั้งขาสั่นขายาวครับมื้อนี้ โอ้มื้อนี้ได้หนูสองโต
ได้ใช่
เหลือยื่นข้องเจ้าของตัวหนึ่งยื่นปลาหยาค่าตัวหนึ่ง
พาไป นายต้นมันยังได้ล่ะนายต้น
ไอ้ต้นกำลังสู้ขวัญให้ กำลัง
ว่านี่จำรถเขาได้บ่ล่ะ
บ่บ่ว่าต้องสนใจดอกความผิดของเขาเอง นั่นบ่ได้นั่นดอกมันหักลบรถเขาซื่อๆ
ไม่ได้ชน
อืมมันหักรถลบเขามันนี่สี่แยกหลายเนาะบ้านย่าง
อันตรายเด้อหันงวดก่อนกับวิกรถเก๋ง นำกันแยกแถวนั้นละ แถวเฮียนใหญ่จอน ใหญ่จอนใหญ่ เขา
อืม มันนี่หมานครับมันนี่หมานในหนูสองโต ผลงานครับผลงาน ขังข้อไว้นี่นะครับ นี่ นี่กัดของลุงเด้อ บักขาว แน่แน่แน่ ของลุงใส่มาได้เด้อนี่ เฮ้ยคือขาดแต่ว่าตรงเอามาน้ำไข่ได้ขนาด
ใช่
กระโน่ไหม
อยู่พุ่นแล้วตัวบ่ทันได้เปลี่ยนสายมันนี่
ใช่ตัวนี้
มันบ่ทันได้เปลี่ยนอันเข้ามันเข้ามันขาดกูก็บ่ได้เฮ็ดบ่มีเวลาได้เฮ็ดตัวนี้ก็ขาดอีก ใครยุดไปขวางหันเขาบ่ขวางน่ะตีหัวแตกเบิดเลยน่ะ
รถรถเหรอ
เขาบ่ได้กดซ้ำมัน
หึ
บ่ได้กดหยังเด้อ
กดมันถ่ายได้อยู่ถ่ายวิดีโอ เอา เอาเอา
ฮะ
มามาเจ็บ อืม เอาลงพร้อมกันว่าต้นนั้นมัน
สิลงได้บ่ข่อยเจ็บมือที่แตกเบิด